แป้งข้าวหมากสูตรโบราณไม่ใช่แค่อร่อยแป้งข้าวหมากสูตรโบราณสูตรของเยโรสยังสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับทุกคนได้เป็นแล้วค่ะหวานฉ่ำชื่นใจแล้วค่ะครบ3คืนและสามารถที่จะนำไปขายนำไปกินได้เลยค่ะทุกคนแป้งข้าวหมากสูตรของเยโรสนะคะจะใช้ลูกแป้งของทางใต้นะคะเขาจะมานะคะแพ็คนะคะ10 เม็ดแบบนี้นะคะทุกคนเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแบบ 100% นะคะของเราจะไม่เปลืองลูกแป้งเลยนะคะ1ลูกต่อ1โลแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นสีดำนะคะเราจะเพิ่มลูกแป้งขึ้นไปอีกเท่าตัววิธีทำนะคะทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำนะคะเยโรสเขียนนะคะและวิธีทำนะคะคลิปวิดีโอนะคะจะปักหมุดไว้ด้านบนสุดนะคะทั้งวิธีทำข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำอย่างละเอียดยิบเลยสามารถที่จะไปสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะคะทุกคนหรือใครนะคะสงสัยประการใดทักลงมาที่ใต้โพสต์คลิปนะคะข้าวหมากของเยโรสนะคะยินดีตอบทุกโพสต์ใครนะคะทำไม่ได้หรือทำไม่เป็นดูแล้วก็ทักหาเยโรสได้เลยนะต้องบอกว่านะคะแป้งข้าวหมากช่วงนี้เขากำลังจัดโปรนะ10แถม10 20แถม20 30แถม30 60แถม60แป้งข้าวหมากของเราเก็บได้1ปีในตู้เย็นเลยค่ะทุกคนและนะคะส่งฟรีและมีปลายทางจ้า